มานะครับอัปเดตข่าวแรกกันเลยนะครับซึ่ง
ครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยเราอาจจะมีการคุยกันพูดถึงประเด็นฮอตประเด็นนี้นะครับคือการหย่ากัน
ถูกต้องแล้วก็เป็นประเด็นในโลกโซเชียลอย่างมากเลย
นะครับ ใช่แล้วนะครับของคุณอ่ำแล้วก็คุณจอยนะครับแต่ว่าก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์เยอะแยะมากมายมีนักเลงคีย์บงคีย์บอร์ดเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์ใน
ครับ
Facebook ของคุณอ่ำถึงแบบเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น
คือต้องพูดเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ sensitive นะแล้วก็เป็นเรื่องของคนในครอบครัวเป็นเรื่องของคนสองค่น
ถูกต้อง ใช ตอนนี้เมื่อเขาจบกันไปแล้วเนี่ยแต่ว่านักเลงคีย์บอร์ดของเราเนี่ยไม่จบนะครับคุณอ่ำก็เลยออกมาตอบโต้ครับ
เออ ครับ
สองประเด็นร้อนนะครับที่คนออนไลน์เนี่ยต้องยกนิ้วให้ในวันนี้ครับเริ่มมาที่ Facebook ของอ่ำอมรินทร์ครับที่ได้รับความสนใจตั้งแต่โพสต์ยอมรับผิดเรื่องการหย่ากับภรรยาจอยครับตามด้วยการไล่เสนียดจันไรพร้อมๆกับประกาศขายบ้านล่าสุดนี้นะครับเจ้าตัวก็ทนคนวิจารณ์เนี่ยไม่ไหวออกมาฉะนะครับด้วยข้อความดิบๆหลายอันเลยพร้อมโพสต์กลอนในการตอบโต้กลับด้วยนะครับ
อืม
กลอนเนี่ยมีอยู่ว่ากรรมกรรมใครหนอใครทำล่วงเกินฉันให้รู้กันว่ามันผ่านไปแล้วหนอจะไม่คิดอาฆาตชาติอื่นรอกรรมใดหนอใครทำกันทุกชาติไปนะครับพร้อมกับข้อความทิ้งท้ายว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยไม่เคยมีใครเรียกอ่อไม่เคยเรียกใครว่าหน้าตัวเมียอย่าให้ผมเนี่ยต้องเรียกคนบางคนนะจุดกล่าวหาแอลลี่และก็จอยด้วยความคะนองปาก จากการเดาสุ่มนะครับรับรองครับผมอาจจะไม่ได้ไปหาคุณเองแต่จะมีอะไรไปใช้บริการปากดีใจสวะ อย่างคุณแน่นอนนะท้าทายได้เลยโอ้โหข้อความนี้แรงมากๆเลยนะครับ
ครับ
ทางด้านของคุณจอยนะครับก็มีการโพสต์ข้อความขอบคุณใน Instagram นะครับพร้อมโชว์ข้อความแชทไลน์คุณอ่ำหลังอดีตสามีเนี่ยก็ได้ให้กำลังใจแล้วก็สัญญาว่าจะทำหน้าที่พ่อแม่ให้ดีที่สุดนะครับโดยข้อความเนี่ยก็โพสต์ว่าขอบคุณพี่อ่ำและทุกๆคนที่ส่งกำลังใจและห่วงใยมาให้นะคะ เราเข้มแข็งกันขึ้นแล้วเข้าใจมากขึ้นและสัญญาว่าจะทำหน้าที่พ่อกับแม่ของแอลลี่อย่างดีที่สุดค่ะ
ส่วนฮอตที่สองนะครับตกเป็นของนกสินใจครับที่หลายคนได้เห็นข่าวว่าเธอเนี่ยโพสต์ฉะเรื่องการเมืองด้วยข้อความที่ค่อนข้างจะรุนแรงนะครับจึงมีทั้งคนที่เห็นด้วยและก็เห็นต่างก่อนที่จะถูกนำไปวิจารณ์โดยลีน่าจังนะครับแบบเสียหายเลยทีเดียวล่าสุดครับเตชะทับทองครับหนึ่งร้อยตัวแทนทำดีเพื่อพ่อที่อ้างตัวนะครับว่าเป็นน้องคนสนิทของนกสินใจก็ได้ประกาศลงลงโลกโซเชียลนะครับว่าข้อความที่เห็นนั้นเนี่ยพี่นกไม่ได้เป็นคนเขียนแล้วก็ขอวอนสื่อและก็ชาวโซเชียลนะครับช่วยกันพิจารณารับข่าวสารอย่างมีสตินะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ
ครับ ครับ
True Inside ก็ได้พยายามติดต่อไปยังพี่นกสินใจครับว่าเป็นผู้โพสต์ข้อความดังกล่าวหรือไม่แต่ว่าก็ไม่สามารถที่จะติดต่อได้ครับ
เออนะครับบอกเลยว่าที่ที่เขาโพสต์ไปเนี่ยมัน ดูก็แรงเหมือนกันนะ
ใช่ผมเห็นเลยนะผมดูใน Facebook ใช่ไหมพอมีคนโพสต์เรื่อง
เออ อ๋อนี่คุณไปสต็อกด้วยเหรอเนี่ย
เออผมแอบไปเผือกกับเขามา
<laughs> ครับเป็นยังไงเป็นไง
คือผมเห็นใน Facebook กันไปเห็นพอดีก็คือมีมีข่าวที่เขาเขียนว่าอ่ำขายบ้านไล่เสนียดจันไรอะไรเงี้ยแล้วคุณอ่ำก็รีบแคปหน้าจอนั้นทันทีเลยนะคุณแล้วก็เอามาโพสต์ใน
ครับ อืม ครับ
Facebook เขาเองว่าดูสื่อดีโพสต์กันไปได้
อ๋อเหรอ เออ
นี่นะฮะก็เป็นประเด็นรุนแรงกันไป
นะครับ ถูกต้องเลยครับเรียกว่าฮอตมากๆในวันนี้ทุกคนพูดถึงอ่ะ
เออแต่ว่าจะเป็นยังไงนี่ผมว่าต้องติดตามตอนต่อไปนะครับ
นะครับ ครับผม